อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุค่ะพ่อเป็นไง เอาตำบักหุ่งบ่เอาลาบต้มบ่ลูกสิซื้อมีเด้ร้านขายลาบขายต้มเอออย่างยัง ฮะ อยู่ใส่คือบ่เก็บเอา ป้าจะให้หน่อยนะนะปีนป้าใส่ชุดขาวปีนต้นสะเดาดูทุกท่านเนอะ เนี่ยสะเดานะคะ เนี่ยสะเดานะคะทุกท่านนี่ โอ้บอกเขาเก็บสะเดาไปกินกับลาบ ขอบคุณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สาธุลูก ถ่ายได้ค่ะเดี๋ยวหลวงตาใกล้จะถึงวางโทรศัพท์ลงพื้นนะคะ หลวงตาก็จะถึงเก็บมือถือค่ะ
พวงมาลัยข้อมือขวาแล้วท่านมา
จ้าถูกแล้วค่ะนั่งตัวตรงค่ะใช้สองมือแตะนะพี่เอาสองมือแตะค่ะใช่ใช่ใช่นั่งตัวตรงถูกต้องแต่อย่างนั้นแหละนั่งตัวตรงเรายกไม่ไหวพี่กระเป๋าเบี่ยงมาข้างค่ะ จ้าสาธุค่ะสาธุค่ะถูกค่ะ สาธุ
บอกหลวงตาด้วยนะครับเป็นเรื่องสถานยาเนาะตรงนี้ผ้าตายตรงนี้เอากลับหรือว่าถวายหลวงตานะครับโอเคจ้าขอบคุณหลวงตาด้วยนะครับ ยกน้ำถวายเลยนะครับยกน้ำถวายอะไรยกไม่ได้ให้มือแตะไว้นะครับ ของที่มาถวายนะครับ
เจอบอกมันนี่เป็นจังไง
แบงค์
คนไหน
แบงค์ เอ้ย มีแบงค์ด้วย
บอก แบงค์อะไรแบงค์เก่า
ขอนมหน่อยแล้วขอนม วางไว้วาง
สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบสองท่านนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ ขนาดย่างมาบอกมาหลายรอบเลยได้นี่ <laughs> บอกว่าพวกมาได้ใส่แขนใส่แขนรู้อยู่แต่ว่ามาหอดเบิดเนื้อเบิด <laughs>
ลอตเตอรี่
เออน่ะถึงบอกว่าให้เบิ่งดีๆยังว่า มันจะเจอตลอด
ข้างข้างหน้าข้างหน้าบอกแล้ว เราก็เอาขึ้นมาลงแล้ว
อืม
จับขึ้นมาคือเก่า
แม่น แต่แต่เฮายางมาเฮาบอกกับพวกมันได้ใส่แขนใส่แขนเห็นบ่เฮายางหันนางไห้กันเรื่องมือเก่า
ระวังรถหลังนะครับระวังรถหลังเด้อ
เดี๋ยว ผูกไพ่เพิ่นลงมาอยู่ข้างหลังเนอะผูกไพ่ เพราะว่าเดี๋ยวให้ชุดสีขาวขึ้นไปก่อนให้หลังชุดสีขาวเราค่อยอันนี้นะคะกู้ภัย เพราะว่าเรามันในมติประชุมของคณะนิสิตไงคะ เราต้องทำให้เป็นมาตรการในที่ประชุม เป็นไงร้อนไหมวันนี้ไหวไหม ส่งถึงไหน
เราว่าจะไปถึงนาตัก
โอ้สาธุสาธุอยู่ด้วยกันอีกสองวันสามวันนู่นเนี่ยเนาะเรา ก็บอกยากเลยเนี่ย
นะครับ
นักเรียนเยอะนะข้างหน้า
งานนักเรียนหมดเลยครับ
เออนักเรียนนะ หนุนเจ้าของช่องทุกท่านเห็นไหม โอ้เจ้าของช่องทำงานหนัก
เอาไปรถตู้เลยป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร
โอ้ประชุมกับพี่แก้วต้องปั่นจักรยานนี่ช่วงนั้นคนที่ฉันปั่นน้องกำแพงเลย ครับผม ส่วนปั่นส่วนปั่นน้ำน้ำปั่นพี่เตี้ย พี่แก้วปั่นจักรยานไปอ้อนอารมณ์เนี่ย ไม่มี ไม่มีแล้วตอนนี้ ถึงขนมเยอะพี่แก้ว
เป็นไง
ไปได้ข้างหน้าไปได้ข้างหน้าไปได้ข้างหน้า เห็นว่าคนขึ้นมาข้างหลัง
จับน้ำเลยครับจับน้ำสองมือเลยไม่ต้องยกนะครับสองแพ็คยก เอาคุณน้ายกเลยยกยกยกไปเคนถวายวางโทรศัพท์ก่อนจ้าทำบุญก่อนอ่ะยกเลยยกน้ำแล้วก็ขวดด้วยนะเฮลบอยด้วยจับสองมือนะครับ สาธุครับ อ่ายกไม่ได้จับไว้นะครับจับสองมือเลยนะครับจับประเคนถวายนะครับอ่าจับน้ำจับนมแพ็คก่อนนะครับเนาะ อ่า จับไว้นะอย่าเพิ่งปล่อยมือนะให้หลวงตาท่านเคาะทุกอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปล่อยนะครับ เออ พวงมาลัยใส่ไว้ในแขนเลยครับวางข้างล่างก็ได้ ครับเอายกน้ำเลยครับนะครับยกน้ำประเคนถวายเลยยกขึ้นเลยจ้า อ่านั่งตรงๆนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบนะครับอายกขึ้นเลยหนู หนูจ้ายกน้ำขึ้นรอเลยไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบนะวางโทรศัพท์ลงเลยจ้า อาคุณน้าจับน้ำจับนมไว้จ้า สาธุครับ อนุโมทนาสาธุครับตอนนี้ก็หลวงตาเออหลวงตาท่านก็ถึงหน้าโรงเรียนอาจับไว้เลยครับยกได้ลูกลูกยกน้ำน้ำขึ้นเลย อ่าวางโทรศัพท์แล้วยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นไปเคนถวายเลยนะครับ ยกขึ้นเสมอหน้าอกนะครับอ๋อสองแพ็คไม่ต้องยกนะถ้าสองแพ็คไม่ต้องยกวางไว้ซ้อนกันไว้ จ้า คุณน้ายกไอ้น้ำผึ้งจับไว้เด้อจับจับสองมือเลยจับด้วยกันจับด้วยกันอย่าเพิ่งประนมมือจับด้วยกันประเคนถวายก่อน จ้าจับก่อนนะครับจับประเคนถวายเลย ครับถ้ายกได้ก็ยกนะครับ ถึงหน้าโรงเรียนบ้านไร่วิทยานะครับยกขึ้นเลยหนูหนูยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลยยกขึ้นเสมอหน้าอกนะครับยกประเคนถวายอันนี้ซ้อนกันนะครับซ้อนกันเลยจับไว้นะ จับไว้นะ อันนี้ยกน้ำขึ้นด้วยครับยกน้ำขึ้นประเคนถวายด้วย ยกขึ้นเลยนะครับแพ็คเดียวยกขึ้นเลยครับยกขึ้นรอเลยจะได้ไวนะครับ วางโทรศัพท์แล้วยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเสมอหน้าอกนะครับอนุโมทนาสาธุครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้าโรงเรียนบ้านไร่วิทยานะครับ อ่าไม่ต้องหมอบนะครับไม่ต้องหมอบไม่ต้องก้มนะครับ อ่านั่งตรงตรงพนมมือตรงตรง นี่ครับสาวสวยแห่งโรงเรียนบ้านไร่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ไลฟ์จากช่อง YouTube บ่าวถินถิ่นผู้ไทยแล้วก็เพจบ่าวถินถิ่นผู้ไทยนะครับอาถ่ายรูปนั่งลงนะครับคุณพี่นะสาธุครับ อ่านี่ก็ใกล้จะถึง อ่า ตัวอำเภอบ้านไร่แล้วครับ จังหวัดอุทัยธานีก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับทุกท่านนะครับ อ่ะหนุ่มรอหนุ่มรอยกน้ำรอเลยพร้อมกันเลยนะอันนี้ก็ยกรอเลยนะยก ยกเลยนะครับเนาะอ่าถ่ายถ่ายแล้วรีบวางนะครับถ่ายแล้วรีบวางนะอย่าถือโทรศัพท์ไว้ในมือนะครับ
เอาพวงมาลัยแขวนไว้ในแขนเลย
จ้าเอาเอาพวงมาลัยเข้าในแขนเลยลูก